มาดิ มา React กับ Amy
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับแอมนะคะ อยู่ในช่วงมาดิ มา React กับ Amy ซึ่งวันนี้คือเขาปล่อยมาแล้ว เขาปล่อยมาแล้วกับทุกคน คือมันมีซีรีส์เรื่องนึงที่แอมพยายามติดตามเราเห็นตั้งแต่ที่เขาแบบ เสนอแล้วว่าจะมีซีรีส์เรื่องนี้จะทำซีรีส์เรื่องนี้ขึ้นมาเราก็คือรอติดตามมาตลอดเลย ก็มันเป็นสิ่งที่ เราชอบมากในเรื่องนี้นะคือก่อนหน้านี้เรื่องนี้เคยเป็นนิยายมาก่อนนะมันเป็นนิยายที่เราติดตามมา มันเป็นผลงานของนักเขียนที่ใช้นามปากกาว่า Dezair เป็นนิยายวาย ซึ่งมันจะมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่า เหมือนเป็นเรื่องที่แบบ ต่อกันอ่ะมันเป็นสองเรื่องนั่นก็คือเรื่องวาระซ่อนเร้นหรือ โอ๊ยพูดไม่ทัน เรียกว่า HiddenAgenda แล้วก็มีอีกอ่ะผลประโยชน์ซ้อนทับคือเราชอบมากผลงานของDezair เรื่องนี้คือชอบเรื่องนี้แล้วก็มันมีอีกเรื่องนึงที่เขาเขียนแล้วคือเราสั่งซื้อมาแล้วแหละแต่ว่าอ่านได้ครึ่งเล่มแล้วแต่มันก็สนุกมากกับคือระบบอุปถัมภ์ ชอบผลงานเรื่องนี้พอได้ยินบอกว่าทาง GMM เขาจะเอามาทำเป็นซีรีส์เราก็ อุ้ยเอามาทำเป็นซีรีส์แล้วแล้วก็ครั้งแรกคือใครจะเป็นคนแสดงใครจะแสดงใครจะแสดง เฮ้ยเราเฝ้าคิดว่าเฮ้ยโซ่อะโซ่คนที่จะแสดงเป็นโซ่คนที่จะแสดงเป็น ไออะไรนะพระเอกโจ๊กอะโจ๊กอะคือใครคือเรารอลุ้นมากสุดท้ายก็คือมันออกมาแล้วนะก่อนหน้านี้คือเขาเคยปล่อยเป็นตัว pilot ออกมาแล้ว แต่วันนี้คือเขา ตอนที่ปล่อย pilot ออกมาน่ะก็จะได้เป็นน้องจุงกับน้องดังที่เขาเป็นคู่จิ้นก่อนหน้านี้ในเรื่องแล้วแต่ดาว Star in My Mind เนาะแต่คราวนี้คือเขามาเล่นคู่กันในเรื่อง ผลประโยชน์ไม่ใช่เป็นเรื่อง ภาวะซ่อนเร้น วาระซ่อนเร้น HiddenAgenda นะเขามาคู่กันอีกแล้วอ่ะคู่นี้คือแล้วก็เป็นนักแสดงที่เราว่าเราชอบไปการส่วนตัวอยู่นะก็ชอบอยู่ชอบเวลาน้องอยู่คู่กันแล้วมันดูน่ารักดีมากไม่ว่าจะเป็นคู่จิ้นหรือคู่จริง แล้วเราชอบสลับกันมากระหว่างจุงดังหรือดังจุง <laughs> แต่เราชอบเพราะว่าดังบางคนดังจุงเบยอย่างเงี้ย นะวันนี้คือเขาปล่อย Official Trailer มาแล้วแอมก็เลยจะพาทุกคนนะคะมาดูกับ Official Trailer เรื่องวาระซ่อนเร้นหรือ HiddenAgenda มาพร้อมๆกันเลยดีกว่าขอยอมรับเลยนะเรื่องนี้มันเป็น เรื่อง แบบเขาเรียกว่าแบบว่าแบบ แอบรักแบบชวนลุ้นไปด้วยมันน่ารักใสๆกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งประมาณนี้ ติดจากกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งมาจากอะไรเค้นมากเลยตอนนี้เอ้ยยาวทุกคิดต้องพูดถึงแหละ เดี๋ยวมาชมพร้อมกันเลยนะคะกับ Official Trailer วาระซ่อนเร้น HiddenAgenda ค่ะ
ผมคิดว่าการสานสัมพันธ์ทุกรูปแบบเนี่ยไม่ควรมีการซ่อนเร้นหรือการปกปิด
ผมขอค้านครับ ผมคิดว่าเราไม่จำเป็นที่ต้องเปิดเผยอะไรทุกอย่าง
ทำไมอะครับ
แล้วมันหมายความว่าอะไรอะครับ
แต่ถ้าปกปิดเราเข้ามาโดยที่มีจุดประสงค์นะครับ
สำหรับผมแล้วเนี่ย วาระที่ซ่อนเร้นมันคือความลับ
นี่น้อง
กี่ปีแล้วที่มึงบอกมึงจะจีบนิตา กูไม่เห็นมึงจีบอะไรเลย
กูไม่รู้จะเริ่มยังไงวะมึง
อ่ะไอ้โจ๊กไง ไอ้โจ๊กอ่ะมันเคยคบกับนิตาไง มึงก็ไปขอให้มันช่วยดิ
แค่เดินผ่านมึงยังไม่กล้าเลย แล้วมึงจะไปจีบเขาเนี่ยนะ
เออใช่ จะไปจีบเขายังไง
มึงเป็นเพื่อนที่กูติวจนมึงเข้าชมรมได้นะเว้ยอย่าลืมเรื่องที่กูขอให้มึงช่วยด้วยนะ
ทวงบุญคุณแหละ
กูก็เริ่มสอนมึงแล้วนะ เวลามึงไปเดทกับใครสักคนเนี่ย มึงห้ามจ้องเขา
เอา
โอ้ยเอ้ย การแต่งกายก็สำคัญเหมือนกัน มึงต้องรู้จักบุคลิกภาพของตัวเอง
เออ
ลองชวนออกเดทดิ
ชวนมึงออกเดท เราลองไปเดทกันไหมครับ
อุ้ย
ตลกเว้ย
มาเซลฟี่กัน พี่ยิ้มหน่อยดิ
เฮ้
โอ้โห
ยแก
โคตรสูงเลย
ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
เออใช่ใช่ใช่
มึงว่าถ้าเรารู้สึกใจสั่นกับใครสักคน มันแปลว่าเรารู้สึกดีกับเขาปะวะ
ถ้ามึงไม่รู้สึกเนี่ย ใจมึงจะสั่นได้ไงวะ
สองคนเนี้ยไปสนิทกันมาตั้งแต่ตอนไหนอะ
มึงเป็นไรเนี่ย
ทั้งหมดคือกูคิดไปเองใช่ปะ
หลังจากนี้เนี่ย กูอยากทำให้มึงเห็นว่ากูชอบมึงจริงๆนะ
โอ้ยแก
จริงๆแล้วมันเกินฝันกูไปมากเลยรู้ป่ะการที่กูมาอยู่ที่นี่กับมึง ฝันของมึงเป็นไงบ้างตอนเนี้ย
อยากมีมึงอยู่ข้างๆแบบนี้ตลอดไป
โอ้ยแก
โอ้
โอ้ย
เฮ้ย โซ่
โอ้ย
ว่าแต่มึงอ่ะรีบกลับไปอ่านหนังสือเหอะ
ไอ้โจ๊ก
ทำอะไรเนี่ย
ชาร์จแบต
อืม
มึงจะเอาแบบ fast charge ป่ะล่ะ
ติดตามชม HiddenAgenda วาระซ่อนเร้น ทุกวันอาทิตย์เวลา 2 ทุ่มครึ่ง
วันอาทิตย์
ทางช่อง GMM 25 และรับชมพร้อมกันทั่วโลกทาง YouTube GMMTV เริ่ม
ต่อ 9 กรกฎาคมนี้ โอ้ my god
9 กรกฎาคมนี้
โอ้ my god เฮ้ย ใกล้ถึงแล้ว ฉันนับถอยหลังถึงวันที่ 9 ได้ไหม อุ้ยเมื่อกี้ที่แอมพูดคำว่าน่ารักใสๆกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งน่ะขอลบลบลบไปนะ ขอให้ทุกคนเข้าใจว่าเวลาที่เขาเอานิยายมาทำซีรีส์ทุกอย่างเขาจะมีเขียนว่าดัดแปลงมาจากนิยาย ซึ่งอาจจะเหมือนในนิยายก็ได้หรือไม่เหมือนก็ได้นะ แต่ว่าอันนี้น่าจะดัดแปลงเยอะอยู่เพราะว่าในนิยายไม่มีฉากกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอะไรขนาดนี้เลยนะ แต่ในซีรีส์เอามาแบบ teaser แบบ oh my god ฉันจะกรี๊ดมากเลยสุดยอดมาก คือความเคมีความเข้ากันของแล้วของระหว่างน้องจูกับน้องนางอยู่แล้วมันคือโอ้มันมีเรื่องหนึ่งที่น้องจูกับน้องนางคือเราต่อติดตามอยู่ Star in My Mind ใน Our Sky ยังไม่ได้ดูเลย หาเวลาดูอยู่หาวันหยุดก่อน จะดูและทำ reaction ไปพร้อมกันเลย แต่ก่อนจะไปพูดถึงเรื่องนั้นช่างช่างช่างปล่อยมันไปไปมาพูดถึงวาระซ่อนเร้นเราถ้าในอ่านในนิยายนะ มันจะเป็นเรื่องราวของน้องน้องโซ่เขาเป็นเหมือนเป็นหน้าเป็นตาของคณะเป็นเด็กที่เป็นดูดีอ่ะดูดีเป็นดูดี แต่ว่าทักษะการเรียนอะไรเนี่ย คือเก่งระดับแบบเกียรตินิยมอันดับหนึ่งแต่ทว่า skill การใช้ชีวิตของเขาค่ะคือระดับศูนย์น่ะ การใช้ชีวิตทุกคนเขาต้องรู้แบบเหมือนเป็นน้องน้องเล็กในคณะอะไรอย่างนี้ทั้งที่เขาจะอยู่ในปี 3ปี 4แหละ แต่ว่าเขาต้องได้รับการช่วยเหลือค่ะแบบประมาณว่าจากช่วยเหลือจากรุ่นพี่จากเพื่อนอย่างเงี้ยในการใช้ชีวิตอยู่ เขามีความชอบที่กับชอบผู้หญิงคนคนหนึ่งเขาชอบผู้หญิงคนหนึ่งชื่อนิดา นิตา นิดานี่แหละ แต่เขาไม่เคยจีบเลย เขาไม่รู้ว่าจะจีบยังไงกันเข้าหาผู้หญิงคนนั้นจะเป็นยังไง เพื่อนสนิทของเขาซึ่งเป็นชื่อแพทหรือกดนี่แหละ กดแพทนี่แหละที่เป็นเพื่อนสนิทของเขาเลยแนะนำบอกว่า อย่างนั้นลองไปปรึกษากับโจ๊กโจ๊กดูไหมว่าโจ๊กอ่ะเคยเป็นแฟนเก่าของนิดาน่าจะรู้ว่า ก่อนที่จะคบก่อนจะเลิกกันอ่ะคือมันมีอะไรที่นิดาชอบอย่างเงี้ยเขาก็ให้ไปปรึกษา แล้วก็โซ่เลยไปได้ปรึกษาโจ๊กนะตอนนั้นแหละก็โจ๊กก็จะแนะนำว่า เอ้ยทำแบบไหนที่จะให้ผู้หญิงอย่างนิดาไม่ชอบอย่างเงี้ยก็อย่างเช่นการแต่งตัวการออกการทำรับประทานอาหารอะไรอย่างเงี้ย ก็พาไปลองใช้แต่คือทุกอย่างที่พูดมาคือโซ่ไม่เคยทำเลย โจ๊กก็เลยไปพาไปทำพอไปทำแล้วมันคือเกิดความใกล้ชิดกันระหว่างนั้นเนี่ยความใกล้ชิดกันมันก็เลยเกิดความหวั่นไหวอะเนาะระหว่างโจกับโซโอ้โซ่กับโจ๊กนี่แหละ เออ แล้วมันมีเรื่องหนึ่งคือเราจะเห็นนะ เราจะเห็นใน teaser คือมันมีตอนที่ไปเที่ยวเลย มันเป็นสกายวอล์กแห่งหนึ่งนะคะซึ่งเพิ่งเปิดเลยนะคะ อย่าลืมไปเที่ยวกันนะจ๊ะ แล้วก็จะเป็นพูดถึงถนนคนเดินอยู่ที่เชียงคานด้วย ซึ่งในนิยายมันก็พูดถึงอยู่ แล้วในซีรีส์เรื่องนี้เขาก็ถ่ายให้เห็นด้วยสงสัยเขาถ่ายจริงๆ อ้างอิงจากนิยายอ่ะ ก็จะรอชมความน่ารักของโจ๊กกับโซ่นะ ในเรื่องนี้วาระซ่อนเร้น Hidden Agenda ฝากติดตามด้วยล่ะเฮ้ยเมื่อกี้เกี่ยวกรีดออกมาหรือว่าฉันกรีดไปแล้วอะ <laughs> น้องน่ารักมากทั้งสองคนเลย วาระซ่อนเร้นอ่ะ เป็นนิยายอีกเรื่องที่แอบชอบแล้วก็แอบก็ รอมาตลอดไม่รู้ ไม่เคยคิดว่าเขาจะเอามาทำเป็นซีรีส์สุดท้ายเขาเอามาทำแล้วก็จะรอติดตามนะจ๊ะ ยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ กับเรื่องวาระซ่อนเร้น Hidden Agenda ของGMM ของทาง GMMTV เขาบอกวันที่จะถ่ายทอดแล้วเนาะ เรื่องนี้จะได้ ผู้กำกับเป็นพี่ตี บัณฑิตจ้า ซึ่งได้ฝากผลงานไปแบบที่เรารู้จักกันเยอะแยะมาก แล้วการันตีคุณภาพผลงานของพี่ตีเนี่ยไม่ต้องพูดถึง ผลงานของพี่ตีอ่ะ สุดยอดอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง TharnType The Series เกียรตินักเกียรติกันเกียรตินักมาเป็นที่รักกันซะดีๆนะคะ ตอนที่อยู่ในซีซั่นหนึ่งแล้วก็เรื่องที่สองนับสิบจะจูบถ้าจำไม่ผิดนะ นี่แหละ แล้วก็มันมีอีกหลายเรื่องที่พี่เขาเป็นผู้กำกับอ่ะ แล้วก็การันตีคุณภาพการันตีในเรื่องมากยอดมากแล้วรอติดตามกันเลยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะ ซีรีส์เรื่องนี้จะ on air ครั้งตอนแรกในวันที่ 9 กรกฎาคมนะคะ ทาง GMM 25 ตั้งแต่ 2 ทุ่มวันอาทิตย์ 2 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไป และสามารถรับชมย้อนหลังและพร้อมกันไปทั่วโลกได้ที่ YouTube GMMTV นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะ หลายคนอาจจะต้องสงสัยว่าแอมจะได้ทำ reaction ไหมก็ขอดูอีกทีนะ เรื่องที่แอมก็อยากจะดูอ่ะ <laughs> ถ้าคุยกับทางผู้ใหญ่ได้ยังไงเดี๋ยวคุยอีกที <laughs> ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แอมด้วยนะคะ ถ้าใครอยากจะให้แอมทำ reaction อะไรนะคะ สามารถเมนไว้อยู่ข้างล่างเดี๋ยวจะพิจารณาเป็นเรื่องๆไปนะสำหรับวันนี้ไปละจ้า สวัสดีค่ะ